โอ้ย ชีวิต
เอ้าคุณน้องไปใส่คะน่ะไปใส่
โอ้ย มีเรื่องกลุ้มใจค่ะคุณพี่
กุ้มใจหยังล่ะ
แม่นค่ะ ว่าสิไปบนอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังหมู่บ้านเท่านี้
บ่
ค่ะ
เป็นหยัง
เอ้า คุณพี่ก็ขี่เสือคือกันนะคะ
บ่บ้านไก่เลื่อนเคียงกันกับคุณน้องคุณพี่ก็อยากงูไว้ว่าแบบถามทารสุขสุขดิบเพื่อคุณพี่สิซอยหยังคุณน้องได้ อย่าคือไรเป็นหยังล่ะ
อ๋อ ผัวหนูนั่น
อืม
มันบ่กลับบ้าน
บ่
ยามมันกลับมา
เอ้ย
มันก็บ่เว้า นำ
โอ้ย
ยามสิเข้าไปใกล้
อืม
มันก็หนหวยลิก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 
บ่ อืม
เตะปากเตะปากหนู
โอ้
หนูกลุ้มใจแห้งค่ะคุณพี่
โอ้ มันก็เป็นตาเตะเนาะ
หืม
เออมันก็บ่น่าสิมาเตะกันเนาะเรื่องซ้ำนี่โอ้
แม่นค่ะโอ้ยแล้วคุณพี่สิไปใส่คะเนี่ย
เฮ้ย อย่าเสียงดังค่ะ
เอ้าเป็นหยังคะ
คุณพี่อะสิหนีไปอยู่ หนีไปอยู่บ้านหมู่จะข้าวหนึ่ง
โอ้ยเป็นหยังล่ะคะ
หนีผัวนี่ล่ะค่ะคุณน้อง เกิดเป็นมือโอ้ยมันมันอยากติดคุณพี่
โอ้
เจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะแยะแยะโยแยะเข้าใจบ่ มาปล่อยห่างกันจะข้าวหนึ่งเลย
อืม เขามักสีชมพูหรือเปล่าคะ
คุณ แม่นคุณพี่จะคุ้มโทษอยู่ทุกมือนี่อิหยังคือหมายความว่าเฮ็ดหยังกะติดแต่คุณพี่คุณพี่สิเขาไปขี่ในห้องน้ำ
โอ้ อืม ว้าย
กะน้ำมา เออมาดมอยู่นั่นน่ะคุณพี่บอกว่าเธอเธอออกไปก่อนเดี๋ยวบอว่าสิสิขี่สนาเธอแล้วนะ
อ๋อ
มันก็บอกว่าบ่เป็นหยังขี่มาเลยจ้าโอ้ย
โอ้ย
คุณพี่หลักหุ่นหลักหวย
ว้า
เมียนก็เลยว่าแบบห่างกันสักพักเถอะเธอเออฉันขอมีแบบเวลาไพรเวทบ้าง
อืม อืม
เลยสิหนีไปอยู่บ้านหมู่ค่ะคุณน้อง
โอ้ค่ะ
ไปก่อนเด้อ
อุ้ย
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวค่ะคุณพี่
อิหยัง
สัมพอคุณพี่เนี่ยก็ผิวพรรณเปล่งปัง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 เลยค่ะ
แม่นบ่
แม่ค่ะ
โอ้ยคุณพี่ได้คุณพี่โดนอยู่ทุกมื้อเนาะคุณน้องขา
นี่
อืม
ไม่อยากได้อยากโดนแบบคุณพี่นะคะ
อื ม
ฮะคุณพี่ให้จังไดคะคือโดน
คุณพี่กินค่ะสิบอกให้
เออ คุณพี่บอกน้ำไผ่คะ
อ๋อบ่มีหยังค่ะคุณพี่กินค่ะคุณน้อง
ว่ายากา
แวกะ
เออ
มันบ่ดีได้ค่ะน่ะ ฮะแวกะกินไปเห็นหนังอ่ะ
อ๋อ
บ่ดีบ่ดีบ่ดีคุณพี่กินโตนี่ค่ะ คุณพี่กิน
เอ้าแล่นี่หยังลูก
หยังคะ อัน
มันเป็น
แล้วนั่นคุณพี่เห็นหยังคะ
เอ้าแล้วก็พี่สิไปใส่คะ
พอดีว่าคุณพี่แบบเบิ่งนาฬิกาว่าเออถอดเวลาออกกำลังกายคุณพี่แล้วคุณพี่ก็เลยแลนค่ะคุณน้อง
โอ้ยเลดๆในก็ได้ดอกจังออกอันบอกให้ฟังแน่มันเป็นจังไดนี่
คุณพี่กิน รากสามสิบคุณสำริดค่ะคุณน้องขาโตนี่นี่ค่ะเป็นสมุนไพรแท้แก้ประจำเดือนมาบ่ปกตินะคะ
อืม อ๋อ
เฮ็ดให้เลือดไหลเวียนในร่างกายเฮานี่ดี
อืม
ผิวพรรณเฮาก็ดี ทั้งกะอองตองนะคะคุณน้องแก้ตกขาว
อ๋อ ค่ะ อืม เป็นหยังคะ
บ่ข้าวบ่มีกินค่ะคุณน้อง
โอ้
เนี่ยประจำเดือนเฮามาปกตินี่เฮาสิได้บ่ต้องไปซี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 ให้พวกเตะปากเอานะคะ
อืม
คุณน้อง
อ๋อ จักบาทคะคุณพี่
จักอะคุณพี่ก็เส้นเขามาตอนแรกคุณพี่ว่าสิไปเส้นกับเซเว่น
อืม
แต่เขาบ่ให้เส้นก็เลยไปเส้นเอาอยู่ร้านขายยา
สั้นมาจากบาทคะคุณพี่เดี๋ยวคุณน้องสิไปจ่ายให้นะคะเป็นการตอบแทนที่คุณพี่แนะนำคุณน้องแนะนำคุณน้อง
บ้า
เอา
คนดีสีว่าอะไรแปดพันสี่
อ่ะแปดพันสี่
แม่นค่ะคุณน้อง
โอ้ยโทษนะคะ
อีหยัง
โอ้ยใช่ล่ะอยู่กล้องนี่
อืม
เขาเขียนมาสี่ร้อยเศร้าเท่านั้นตัวหนึ่งซองนี่เขาขายอยู่เจ็ดสิบบาทแม่นบ่คะ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยงั้นน้องซื้อกับคุณพี่นะคะซองหนึ่งนะคะ
โอ้ยได้ค่ะไม่มีปัญหา
โอ้ยนี่ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลยค่ะร้อยหนึ่งมันต้องทอน
โอ้ยเลิศ
อันนี้ของคุณน้องค่ะ
อ่าอีหยังมาเนี่ย
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วคุณน้องสิไปเคลียร์บิลแปดพันสี่คุณพี่เห็นบ่คะ
คุณพี่คะ
จ้า
คือสว่าน้องเนี่ยบ่เคยว้าวนะคะ
เอา
และถ้าให้ดีคือสว่าเฮาเนี่ยบ่เคยรู้จักกันมาก่อนลาค่ะ
โอ้ยอีปอบเอ้ยปานนั้นว่าสิใจกู แหม่ม อันอีหยังตากล้องเร็วเร็ว อ้าวมึงบ่ไปกูก็บ่ไปอ้าวอยู่นี่นะอ้าวอยู่กันเบิดทุกคนนี่นะอ้าวบ่ต้องไปอ้าว อ้าวให้ให้พอใจมึงเลยทีเดียวเชียว
เดาจากใดกะบ่โหลดเดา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 
พอแล้วแค่นี้กูกะนะ เออพอแล้วเกรงใจกล้องวงจรหมู่บ้านนะจ๊ะ
Okay.
พอแล้ว พอแล้วจ้า พอแล้วโอ้ย พอแล้วไป